สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักและเคารพทุกๆ ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับผม มื้อนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสมาผ่านหน้างานของก้อง ห้วยไร่ อีหลีน่านะครับ มื้อนี้วันที่ 11 มกราคมนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง สองฟากฝั่งนะครับ ข้างทางก็สิเป็นเต็นท์ขายของนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ เป็นลานจอดรถครับ กว้างครับ จอดได้เป็นพันๆ คันแล้วครับ ไว้ต้อนรับ FC ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ มีกางเต็นท์ มีรีสอร์ทให้พักครับ หม่องนี้เป็นแค่ลานจอดรถครับ ยังบ่ฮอดหม่องหน้างานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าบริเวณหน้างานของก้อง ห้วยไร่นะครับ เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับ ติดตามชมต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศครับพี่น้อง ตอนนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะครับ คอนเสิร์ตได้เริ่มแล้วนะครับ มีลานจอดรถ มีอาหารการกินบ่ต้องห่วงนะครับเด้อพี่น้อง นี่บริเวณใกล้สิถึงหน้างานแล้วครับ ตอนนี้คอนเสิร์ตก็เริ่มแล้ว ก็ทาง FC แขกที่มาเที่ยวนะครับ ก็เริ่มเดินทางมาทยอยจากทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ มื้อแลงผมก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนบริเวณถนนนะครับ มื้อนี้ผมวิ่งผ่านซื่อๆ ครับตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันฮ้อนครับ ยังบ่ทันอยากลงครับพี่น้อง
จอดกางเต็นท์ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
แขกที่มาชมคอนเสิร์ตนะครับ ของงานก้อง ห้วยไร่ อีหลีน่านะครับ บ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้กินข้าวเด้อครับ อาหารการกินเพียบครับ อันนี้เป็นบริเวณงานนะครับ เวทียิ่งใหญ่อลังการนะครับ โอ้ สูงแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ
จาก 65 บาท 65 ได้ 20 บาท
รถติดครับพี่น้อง <laughs> ไหลนำก้นกันไปครับ รถติดครับ เพราะว่างานนี้งานยิ่งใหญ่นะครับ 1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ ของศิลปินก้อง ห้วยไร่นะครับ ที่เพิ่นจัดขึ้นนะครับเนาะ ติดตามต่อเนื่องนะครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ มีซุ้มอาหารหลังเวทีนะครับ
เขาก็ลงมาแล้วเขาไปบวงสรวง
มีของมีเก้าอี้ขายด้วยครับ คันผู้บ่มีพกมาแต่บ้านก็มีเก้าอี้ขายครับด้านนี้ครับ มีคนแห่มาให้กำลังใจทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยนะครับ เวทียิ่งใหญ่อลังการครับผม เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บภาพหน้าเวทีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เฮาก็เบิ่งภาพรอบๆ ด้านหน้างานนะครับ ติดถนนนะครับ เส้นนี้ครับ เส้น
อีหลีน่าอะไรนะ
อำเภอวานร เจริญศิลป์นะครับ เส้นนี้ครับ
ก้องห้วยไร่
ดูรอบๆ นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมนะครับ เป็นที่จำหน่ายของกินนะครับ เป็นโต๊ะ เป็นที่นั่ง เป็นโต๊ะเก้าอี้ เป็นเก้าอี้นั่งครับ มีก็มีนะครับเนาะ พี่น้องอยากมาซื้ออยู่หน้างานก็มีนะครับ แก้วน้ำก็มีนะครับ ผ่านมาตามข้างทางนะครับ ก็มีชาวบ้านนะครับ เปิดบ้าน เปิดลานหน้าบ้านให้กางเต็นท์นะครับ
เออ สลับ
กับพี่น้องนะครับ กำลังเดินทางมา โอ้ สถานที่จัดงานไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆ ไร่แหละครับ <laughs> ลานจอดรถก็กว้างครับ รับได้อาจจะเป็นหมื่นๆ คันนะครับ ส่วนมากจะเป็นของขายครับ เป็นเก้าอี้นั่งตอนแลงนะครับ คันผู้มีนะครับ มีเก้าอี้น้อยๆ นะครับ คันบ่อยากมาซื้อพี่กะหิ้วมาจากบ้านก็ได้ครับ ก็บ่ได้ว่ากันนะครับ ลานจอดรถครับ ยิ่งใหญ่ครับ กว้าง ได้เป็นพันคันทั้งนี้ก็ได้ครับ อันว่าหลายกว่าหั้น
มาฝากอะไรนะ รถ โอ้ คันละ 100 ได้จักคัน ได้จักร้อยเลย
ด้านในนะครับ ก็มีบริการรถสุขา VIP แล้วก็มีห้องน้ำห้องในเยอะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพื้นที่นี่ ผมก็ได้มาแวะมาเรื่อยๆ นะครับ คือเจ้าของผู้จัดงานหรือว่าก้องห้วยไร่นะครับ ก็เพิ่นก็เตรียมสถานที่ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องอำนวยความสะดวกหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องครับ คอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับ บริเวณทางเข้าหน้างานนะครับเนาะ เบิ่งครับ จำหน่ายบัตร โอ้ บ่แม่นจำหน่ายบัตรครับ เข้างานครับ ต้องใช้บัตร แล้วก็ใช้มีบัตรประชาชนด้วยนะครับ เตรียมมานำเด้อครับ บัตรประชาชนเด้อ นะ บริเวณเข้างานครับพี่น้อง
จุดรับสายข้อมือ 20 บวก
มาแลกเอาบัตร มาแลกเอาสายข้อมือพร้อมนะครับเด้อ นะครับ ผู้ใด แต่รายละเอียดผมก็ยังบ่ฮู้จักครับว่าเข้างานแล้วสายข้อมือนี่สามารถที่ให้คนอื่นเข้ามาได้บ่นะครับ เดี๋ยวมื้อช่วงบ่ายๆ นะครับ ช่วงเย็นๆ ผมจั่งสิมาครับ ช่วงนี้แดดฮ้อน นี่คือทางเข้าบริเวณเข้าหน้างานนะครับ แล้วรถก็ติดครับ นะ ชมบรรยากาศสองข้างทางครับ ลานจอดรถครับ คนเข้ามานะครับ แน่นครับพี่น้อง แน่นครับ แน่น พู้นนะ เบิ่งเอาครับพี่น้อง
ทางเข้า
ผู้ใดบ่ฮ้อนก็มาเด้อครับ ตอนนี้เด้อ พู้นนะครับ ด้านในครับ
เป็นสายรัดข้อมือ
ครับ
สายรัดข้อมือตรงไหน อยู่ฝั่งซ้ายมือประตูทางเข้าครับ ก็จะมีน้องๆ สตาฟคอยให้บริการกันอยู่ครับ ได้สายรัดข้อมือก็ตบเท้าเดินเข้าประตูซุ้มใหญ่ได้เลย หลายๆ คนรู้ประตูซุ้มจะสวยอย่างแน่นอนครับ
เป็นร้านกาแฟของก้องนะครับ ผมก็ได้เคยมากินนะครับ
ห้องเต
อ่ะ ฝากไว้พี่น้องครับ ผู้ใดเดินทางมาก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เพื่อมาชมคอนเสิร์ตให้สนุกสนานนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากที่ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวเลยเด้อครับ นะ ให้เพิ่นไปก่อนครับ นะ รถหลายรถติดครับ ขับรถให้มีน้ำใจนะครับนะพี่น้อง ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ครับ บรรยากาศรถติดๆ ครับพี่น้อง